สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond Own Your Road Season ที่ สอง ลุยทุกที่เกินกว่าคุณครับ วันนี้ Yota Yongburee มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะผมต้นคลิปเห็นแวบๆนะผม คือหลายคนถึงขั้นสงสัยว่าทำไมหลังๆเนี่ยถ่ายรายการเนี่ยคือใส่ชุดนักเรียนนะผมลองย้อนดูเทปเก่าดูสิครับ วันนี้เราเปิดครับดู ชุดนักเรียน Smart Entry นะครับผม พอพอ พอเหลือนะครับ Leg room
พอเหลือนะครับเล็ก
room ก็นั่นแหละฮะ ก็วันนี้ผมเนี่ย ได้มีโอกาสพาไปชมคันนี้มาครับผมก็คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport ซี วี ที นะครับผมซึ่งแต่ว่าน่าเสียดายครับผมคือวันนี้ถ่ายรีวิวด้วยตัวเป็นๆไม่ได้นะครับผม ปันผลมาจาก
การที่ไม่เอื้ออำนวยของทาง dealer ว่าก็ต้องมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นอันแสนโอ๊ยปวดหัวเอาเป็นไงว่า dealer เขาอาจจะไม่เปิดทางให้กับเอสื่อเล็กๆดังผมนะ ก็คือสาย vlogger นี่แหละ คือมันไม่เปิดทาง
แต่ไอ้นี่ไปตัวเป็นๆที่เห็นอยู่นี้ครับผม เพราะว่าคันที่นั่งอยู่นี้ไม่ใช่ Altis ครับผมนี่เลย Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง เจ นะครับผม โอเค เราไปดูรายละเอียดของ Altis GR Sport กันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรพร้อมแล้ว ไปดูนะครับ
เราเริ่มมาชมกันที่ภายนอกกันก่อนนะผมเริ่มมาที่ไฟหน้าเลยนะครับผมไฟหน้านะผมจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะผมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี และตามมาด้วยกระจังหน้านะผมกระจังหน้านะครับผมก็จะมาเป็นแบบสีดำเงาพร้อมแถบโครเมียมนะผมมาพร้อมกับคิ้วตกแต่งกระจังหน้าสีดำเงินนะครับถัดลงมานะผมก็จะเป็นคิ้วตกแต่งกันชนหน้าเป็นแบบสีเงินนะผมแล้วก็ต่อมาด้วยไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ
แล้วถ้ามากับรุ่นสปอร์ตสักขนาดนี้ยังไงก็ต้องขาดสเกิร์ตรอบคันไปไม่ได้หรือไงฮะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้พร้อมติดตั้งเสร็จสรรพจากโรงงานมาให้เลยนะผมตั้งแต่สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างรวมไปถึงสเกิร์ตหลังด้วยนะฮะ ขยับเข้ามาอีกหน่อยครับผมก็จะได้พบกับสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail นะผมมาเป็นสีดำเงาซะเลยนะครับผมแล้วก็มีคิ้วบริเวณฝาท้ายนะผมออกมาเป็นแบบโครเมียมนะครับผม ส่วนกระจกมองข้างนะผมก็จะออกมาเป็นแบบสีดำนะครับผมมาพร้อมกับระบบพับเก็บด้วยไฟฟ้านะผมแล้วก็มีทั้งไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ
มาดูมือจับประตูกันดีกว่านะผมมือจับประตูนะผมก็จะออกมาเป็นแบบโครเมียมนะผมมาพร้อมกับ Smart Entry
และเพิ่มความขลังความสปอร์ตของรถคันนี้ผมด้วยโลโก้ จี อาร์ Sport นะครับผมและนี่คือสัญญาณที่เห็นได้ชัดแล้วนะครับผมว่ารถ Toyota ตระกูล จี อาร์ รุ่นแรกที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนั้นก็จะเป็น Corolla Altis จี อาร์ Sport นะครับผม และหลังจากนั้นนะผมในช่วงปลายปีเดียวกันนะผม Toyota ก็ได้ทำการเปิดตัวเจ้า Toyota จี อาร์ Supra ออกมานะครับผมและในล่าสุดนะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับผม Toyota Motor ประเทศไทยก็ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะผมใน
รุ่น
ย่อย จี อาร์ Sport เพิ่มอีกหลากหลายรุ่นเลยนะผมซึ่งไม่รู้ว่ามีรุ่นไหนนะผมก็ไปเดาแล้วก็ไปดูกันเอาเองนะฮะ ในส่วนของภายในของเจ้า Toyota Corolla Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะผมมาดูกันว่า detail ของภายในรถรุ่นนี้นั้นจะออกมาเป็นเช่นไรนะผม มาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะผมพวงมาลัยนะผมก็จะมาเป็นแบบสามก้านแบบ multifunction นะครับผมพร้อมด้วยหุ้มหนังสีดำนะครับ
สำหรับปุ่มต่างๆที่อยู่บนพวงมาลัยนะผมก็จะประกอบไปด้วยนะผมในฝั่งซ้ายมือนะผมก็จะมีทั้งปุ่ม ควบคุมตัวจอแสดงผลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี นะครับผมแล้วก็มีปุ่มรับโทรศัพท์นะผมปุ่มลดเสียงตัวเครื่องเสียงนะครับผมก็มีมาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้
ส่วนทางด้านขวานะผมก็จะเป็นปุ่มเล่นเพลงนะผมว่าจะเลือกไปเล่นเพลงก่อนหน้าหรือว่าเพลงถัดไปนะผมดูพูดง่ายๆผมเป็นปุ่มเปลี่ยน track เพลงนี่แหละฮะ และนอกจากนี้ผมก็มีแป้น paddle shift ให้สับเกียร์เล่นด้วยนะฮะ มาดูส่วนต่อมานะผมนี่คือปุ่ม Push Start นะผมซึ่งตัวนี้ก็มีให้ด้วยนะครับผมก็บริเวณจะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายมือนะครับผม ส่วนแผงหน้าปัดนะผมแผงหน้าปัดนะผมจะมาเป็นมาตรวัดแบบ Optitron นะผมพร้อมหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบ เอ็ม ไอ ดี ซี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะผมและในรุ่นปรับอุปกรณ์ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปครับผมก็เปลี่ยนมาใช้มันเป็นแบบหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบ เอ็ม ไอ ดี สี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะผมแต่ในส่วนของเข็มความเร็วเข็มวัดน้ำมันและตัววัดอุณหภูมิความร้อนเนี่ยก็ยังอยู่ให้เหมือนเดิมเป็นแบบอนาล็อกนะครับ
อ้อ
ลืมบอกไปในรุ่นปรับอุปกรณ์ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด นะผมมี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับ
มาดูในส่วนของเครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นนะผมจะมาเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะผมพร้อมรองรับตัว ยู เอส บี Bluetooth และรวมไปถึง Apple CarPlay Android Auto ก็มีให้ด้วยนะครับ
ถัดลงมานะผมก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องปรับอากาศนะผมจะออกมาเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมแต่ยังดีหน่อยครับก็มีฮีเตอร์มาให้ด้วย แต่ที่แรกมานะผมก็คือว่าตัวแอร์ตัวนี้ในยังเป็นแอร์แบบเดียวนะผมเป็น one zone นะฮะไม่ใช่ dual zone และที่ยิ่งไปกว่านี้คือรุ่นนี้ไม่มี nanoe ให้ด้วยนะครับ ส่วนหัวเกียร์กับฐานเกียร์นะผมจะออกมาเป็นแบบหนังสีดำนะครับผมพร้อมเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะผมในส่วนของฐานเกียร์ ในส่วนชุดตกแต่งตัวฐานเกียร์กรอบนอกนะครับผมโดยตรงกลางขั้นนะครับผมก็จะออกมาเป็นสีเงินส่วนกรอบนอกจะเป็นแบบสีดำ piano black นะครับ และแถมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมว่ารุ่นนี้นั้นมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold มาให้แล้วนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของเกะลิ้นชักบริเวณคอนโซลกลางนะผมตัวฝาปิดนะผมจะออกมาเป็นแบบหุ้มหนังนะครับผมพร้อมเดินด้ายตะเข็บสีแดง พอเปิดมาด้านในนะผมก็จะพบกับช่องชาร์จ ยู เอส บี ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งช่องนะครับ และนอกจากนี้นะผมในรุ่น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเพิ่ม Wireless Charger มาให้ด้วยนะผม มาดูที่แผงประตูดีกว่านะผมเริ่มกันที่ประตูด้านในนะผมจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม และถัดลงมานะผมจะเป็นชุดตกแต่งแผงประตูแบบสีดำ piano black นะผมพร้อมกับแถบตกแต่งสีแดงด้วย ส่วนเรื่องวัสดุบุนุ่มนะผมอันนี้แอดต้องขอชมเลยนะผมว่าในเจ้า Corolla Altis ตัวนี้นะมีการติดวัสดุบุนุ่มทั้งบริเวณทั้งแผงประตูและแผงคอนโซลด้านหน้าแบบยกชุดมาเลย ให้ดูอารมณ์มีความเป็นรถยุโรปดีๆนี่เองนะคุณผู้ชม มาดูกันต่อที่ตัวเบาะนะผมเบาะนะผมจะมาเป็นแบบเบาะหนังสีดำนะผมมาพร้อมกับเดินด้ายตะเข็บสีแดง ส่วนเบาะฝั่งคนขับนั้นจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม ส่วน feeling การนั่งนะฮะจะเป็นเช่นไร feeling การนั่งนะผมบริเวณพนักพิงหัวนะผมถือว่าดันอยู่พอสมควรนะผมแต่บริเวณแผ่นรองหลังกับแผ่นรองนั่งเนี่ยนุ่มแน่นกระชับทุกสัดส่วนเลยนะครับผมหรือพูดง่ายๆแล้วผมก็คือว่า feeling ตัวเบาะนั้นแทบยกมาจาก ซี เอช อาร์ กันโดยตรงโดยแทบไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะผมแต่พื้นที่ headroom กับ legroom นะผมพื้นที่ headroom ก็ยังเหลืออยู่ประมาณหนึ่งนะผมส่วน legroom ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับพอได้ที่อยู่นะฮะคุณผู้ชม แล้วถ้าเทียบกับ Corolla Gen ที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาจะเป็นเช่นไร บอกได้เลยครับผมว่าเบาะนี้นั่งสบายและรวมไปถึงพื้นที่ headroom และ legroom นั้นทำได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำนะฮะคุณผู้ชม มาดูกันต่อในส่วนเบาะแถวหลังนะผมในส่วนแผงประตูนะผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มีทั้งมือจับประตูแบบโครเมียมนะผมแล้วก็แผงตกแต่งสวิตช์กระจกไฟฟ้าเป็นแบบสีดำ piano black นะผมแล้วก็วัสดุบุนุ่มแปะมาทั้งแผงเลยนะฮะคุณผู้ชม ส่วน feeling การนั่งเบาะหลังนะครับเป็นเช่นไรก็บอกได้ตามตรงเลยนะผมว่าเบาะนั้นนุ่มแน่นกระชับกว่ารุ่นเดิมอีกนะครับผมแต่ติดอย่างเดียวนะผมก็คือที่ legroom นั้นแคบกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะผมจากการที่มีการหดฐานล้อกันอีกเล็กน้อยนะผมส่วนพักศีรษะนะผมก็ไม่ดันเท่าเบาะหน้านะฮะคุณผู้ชม อ้อยลืมบอกไปนะคุณผู้ชม ในส่วนบริเวณเบาะแถวหลังนะผมก็จะมีแอร์แถวหลังมาให้ด้วยนะฮะ ส่วนทางด้านขุมพลังนะผมก็ยังใช้เครื่องยนต์เดิมนะผมจะมีการจูนใหม่นะผมนั่นก็คือเครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ เอฟ บี นะผมเบนซินสี่สูบแถวเรียง ดี โอ ซี สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดแปด ลิตรนะผมให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ลูกเดิมนะฮะ
ส่วนทางด้านระบบความปลอดภัยนะผมก็ยังมีให้กันเช่นเดิมนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะผมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบศูนย์แรงเบรก บี เอ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อนะผมมีทั้งระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist มีทั้งระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring มีทั้งกล้องมองหลัง และที่เพิ่มเติมจากรุ่น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือเพิ่มระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ และรวมไปถึงมีถุงลมนิรภัยมาให้ครบถึง เจ็ด ใบกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบทสรุปของเจ้า Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport นะผมก็บอกได้คำเดียวนะผมว่าในเรื่องของออปชันกับตัวรถเนี่ยถึงแม้ว่าในรุ่นที่ให้ชมนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม วาย สองพันสิบเก้า ถือว่า ออปชันนั้นล้นกว่ารุ่น Hybrid High กันอีกนะครับผมในช่วงนั้น แต่ว่าถ้าอยากได้แบบออปชันแบบกำลังดี ก็ต้องเลี่ยงไปหารุ่น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ยังมีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผม แล้วก็สิ่งที่ได้เปรียบของเจ้า Altis จี อาร์ Sport ตัวนี้ก็คือภาพจำของพี่โตนะครับผมก็ ไม่แปลกนะครับผม ซึ่งภาพจำดังกล่าวนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวรถก็ทนศูนย์บริการเยอะอะไรหาง่ายพอดีเป็นต้นนะครับผม แต่สิ่งที่มาแลกกับรถคันนี้นะครับผมก็คือในเรื่องของดีไซน์ชุดแต่ง จี อาร์ Sport ออกมานะครับผม เมื่อเทียบกับเวอร์ชันไต้หวันกับอเมริกาใต้ หรือว่าจะเป็นเวอร์ชันยุโรปก็แล้วก็อีกสองตัวนี้ถือว่าทำดีไซน์ออกมาสวยกว่านะครับผม แต่ตัดภาพมาที่เวอร์ชันไทยนะผม คือให้อย่างวะ ส่วนประการต่อมานะผมในเรื่องของภาพจำของ Corolla Altis นะผมแน่นอนว่าใครที่ซื้อนี่ก็ต้องหนีไปนะผมเพราะว่าภาพจำคนส่วนใหญ่นั้นก็จะมองในภาพลักษณ์ของรถแท็กซี่ซะมากกว่านะครับผมก็แหงสิครับเนี่ยแท็กซี่ส่วนใหญ่เขาเลือก Altis กันหมดนี่แหละ และประการต่อมานะผมในเรื่องของเบาะแถวหลังนะผมอย่างที่ทราบกันไปข้างต้นนี้นะครับผมว่าพื้นที่เบาะแถวหลังนั้นโดยเฉพาะ legroom นี่ถือว่าแคบกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เลยนะผมก็แหงสิครับ เพราะว่าการมาของตัวถัง จี เอ็น จี ครั้งนี้นะผมถือว่าจะเน้นไปที่คนขับนะผมเน้นที่ driving dynamic อย่างเดียวนะผมเพราะฉะนั้นก็เขาไม่แคร์เรื่องคนนั่งเลยทั้งสิ้นเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้ แล้วโครงสร้าง ที เอ็น จี นี้มันมีดียังไงนะผมก็ต้องรอในช่วง test drive ในช่วงหลังจากนี้นะผมว่าการขับขี่ของ Altis นั้นจะออกมาเป็นที่ไรก็ถ้าใครอยากดูก็แล้วก็โปรดติดตามได้นะผมที่ช่อง Yota Yongburee แห่งนี้ที่เดิมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับราคาของ Toyota Corolla Altis ทั้งรุ่น เอ็ม วาย สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะแตกต่างกันอย่างไรและออกมาเป็นเช่นไร ก็ไปชมได้ตรงนี้ได้เลยครับ
และนี่คือทั้งหมดของ Beyond Own Your Road Season สอง ลุยทุกที่เกินกว่าคุณครับ ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม หากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยเพื่อให้ปรับปรุงเพื่อใช้ในตอนต่อๆไปนะครับผม หมดเวลารายการของเราแล้วผมและแน่นอนครับผม อี พี นี้มีผู้สนับสนุนรองครับผม ซึ่งงวดนี้นะผมก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเป๊ะเลยนะผมสหกรณ์แท็กซี่พระนครนะครับผม รับทุกคนปล้นทุกรายนะครับผม หมดเวลารายการนี้แล้วนะผมวันนี้โยต้ายมรีขอกราบลาไปแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้เราไปก่อน สวัสดีครับผม